สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อูพามาดูที่ดินเขาพระราคาถูก ราคาติดเจ้าของนะคะ วันนี้พามาดูที่ดินวิวเขาพระนะคะตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะ ตรงนี้เจ้าของฝากขายที่ดินนะคะ เป็นที่นาแบ่งขายค่ะ ขนาด1ไร่นะคะ2แปลงนะ แปลงที่1นะคะ ติดถนนเลยนะคะตอนนี้อูยืนอยู่แปลงที่2นะ ค่ะ ทำมีถนนหน้าแปลงแบบนี้นะคะ4เมตร หินคลุกแล้วก็ติดบ่อน้ำบึงธรรมชาติแบบนี้นะคะ ขายเพียงราคา1 ล้านบาทนะ เนี่ยค่ะ ได้วิวเขาพระชัดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่อุมาตอนเย็นนะ4 โมงเย็น นี่เลย แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ นี่ ดูนะภูเขาเขาพระสวยไหม สวยมากๆเลยนะคะ ราคาไร่ละ1 ล้านบาทเนาะเจอแม่อูที่แปลงที่ดินด่วนๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นที่ดินเขาพระนะคะ เจ้าของฝากขายเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นที่นานะคะ แปลงนี้ก็ อยู่ใกล้กับ เขาพระเลยนะ เจ้าของซื้อจากโครงการจัดสรรนะคะ จะโอนภายในเดือนนี้แต่ว่า มีความจำเป็นนะ ต้องจำใจปล่อยแปลงนี้ไปนะคะ ด้วยภาวะเศรษฐกิจ เนาะเนี่ยค่ะ ก็คือหน้าแปลง กว้างๆแบบนี้เลย ประมาณ 35 เมตรนะ เกือบ 40 เมตรหน้ากว้างเนี่ยค่ะ แล้วก็ถนนเนี่ยค่ะอบต.ก็เตรียมพัฒนามาถึง ทำเลตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาเลยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ข้างหลังแบบนี้ ตรงนี้มีทั้งหมด6แปลงนะคะ เนี่ยค่ะ ขายแปลงนี้ขนาด1ไร่2แปลงนะ แปลงแรกขายอยู่ที่ 1,200,000 บาทค่ะ แปลงที่2ก็คือ1 ล้านบาทนะ ด้านหลังก็จะเป็น บ่อน้ำบึงขนาดใหญ่9ไร่เลย เดี๋ยวอุพาไปดูค่ะ สำหรับท่านที่อยากสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะ ตรงนี้โครงการก็ทำถนนหินคลุกให้กว้าง4เมตรนะคะ ยกสูงขึ้นมา1เมตรค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อน้ำของเพื่อนบ้านนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของกำนันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็น นี่ค่ะ จะเป็นบ่อน้ำใหญ่แบบนี้เลย น้ำใสๆเลยนะคะ ตรงเนี้ยบ่อน้ำ9 ไร่เลย นี่นะ บึงน้ำใหญ่ ค่ะ อันนี้คืออยู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะ นู่นค่ะมันก็จะมีเป็นเพื่อนบ้าน 3-4 หลังเลยนะ นู่นมีเพื่อนบ้านนะคะ แบบนี้เลย ท่านที่อยากได้ที่ดินราคาถูกนะคะ วิวเขาพระไร่ละ1 ล้าน ถึง1,200,000 บาท มี2แปลงตาม แผนผังที่อู้ขึ้นให้เลยนะคะ เจอแม่อู้ที่แปลงที่ดินค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่นาแบ่งขายนะคะ ติดกับเขาพระนะคะ พิกัดตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัด นครนายกนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นที่ดินโซนหน้านะคะ เจ้าของฝากขาย ขนาด1 ไร่ 2 แปลงนะคะ โครงการเตรียมส่งมอบให้ภายในเดือนนี้เนาะ ก็เจอภาวะเศรษฐกิจไป อยากจะบอกขายแปลงนี้ไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ1 ไร่นะคะ หน้ากว้างประมาณ30 เมตรนะคะ อันนี้คือด้านยาวนะคะ ที่ดินจะยาวเข้าไปแบบนี้ค่ะ มีทั้งหมด6แปลงนะ เจ้าของถือไว้2แปลงค่ะ อยากจะปล่อยขายไปนะคะ สวยๆเลยนะคะ หลักเขต ทำให้หมดแล้ว ออกรังวัดเรียบร้อยนะคะโฉนดพร้อมโอนแล้ว โฉนดคุดแดงนะคะ เป็นวิวเขาพระแบบนี้เลย มีเพื่อนบ้านสวนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านสวนเต็มเลยนะคะ ท่านที่อยากได้ที่ดินวิวเขาพระนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นบึงน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้พัฒนาเนาะ ก็คือเจ้าของที่ดินเขาก็มาทำจัดสรรแบ่งขายแหละ ท่านที่อยากได้ที่ดินราคาถูกขนาด1 ไร่ ราคาเพียง1 ล้านบาท เชิญแปลงนี้ค่ะ นี่แปลงที่2นะคะ ขาย1 ล้านบาท แล้วนี่ก็จะเป็น หูต้นไม้แบบสูงๆเลยเนาะ เพราะว่าอยู่ติดกับเขาพระเลยนะ เนี่ย แล้วก็ปีบึงสวยๆแบบนี้เลย บึงตรงนี้ก็คือ กว้าง เนื้อที่9 ไร่เลยนะ เนี่ยน้ำสวยมากเลย ค่ะ นี่ก็ จากที่ดินแบ่งขายเลยเนาะ ถ้าภายใน 2-3 ปีน่าจะเป็นบ้านสวนสวยๆแบบเนี้ยขึ้นเต็มเลยนะคะ ดูรีวิวเพลินๆนะ อูแนะนำเลย ถือที่ดินที่คุ้มค่าที่สุดก็คือที่ดินนครนายกนะคะ เพราะอยู่ใกล้กรุงเทพมากๆเลย เนี่ยค่ะ เป็นแปลงที่2นะ เนี่ยค่ะ ตามโฉนดที่อู้ขึ้นให้นะคะ2แปลงตรงนี้เลย นะเจอแม่อู้ที่แปลงที่ดินนะคะ แปลงที่1ราคา1,200,000 บาทนะคะแปลงที่2 1 ล้านบาทนะคะ พร้อมโอนเดือนนี้เลยนะคะ ราคาต่อ ราคาติดเจ้าของเลยเจอแม่อู้ค่ะ 0826162428 นะคะ ที่ดินวิวเขาพระเพื่อนบ้านสวยๆแบบนี้ นี่ค่ะ